ถ่ายอะไร
โอ้ น้องเพอร์ฟูมดีไรท์ เราจัด พื้นที่ข้างบ่อปลาใหม่ บัวกำลังออกดอก ทำซุ้ม แล้วก็ทำตรงข้างบ่อปลาตรงนี้ให้เป็น ซุ้มกุหลาบ น้อง เฉาแดด ดู น่าสงสารจัง เราก็เลยจะต้อง ทำการ ตัดแต่งน้องสักหน่อย เสียดายนะ น้องเราเพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็เอาน้องออกมา ลงแดดจ้าเลย ก็เลยทำให้น้องเฉา นี่ก็เสียดายดอกอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องตัดออก อันนี้น้องเฉาแดด เราก็เลยจะทำการตัดน้องออก ให้น้องเซฟพลังงานนี่ โอ้ย ช่อนี้ตั้งสามดอกเนี่ย เสียดายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ตัดให้น้องฟื้นตัวใหม่ ให้ออกดอกใหม่ ชุดใหม่ ใหม่ด้วย ความจริง กุหลาบที่เอามาปลูกใหม่เราก็ควรตัดน้องออกตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> เราก็เห็นแบบว่าดอกน้องสวยมากน่ะ เราก็เลยแบบว่า เอาเก็บไว้ก่อน เอาไว้ดูก่อน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้องจะไม่ไหว ก็เลยอ่ะ ตัดใจ ตัดออก รอดอกชุดใหม่แล้วเราบำรุงต้นให้น้องแข็งแรงก่อน แล้วรอน้องออกดอกชุดใหม่มา นี่ สวยๆ <laughs> เอ่อ น้องฟิลเลอร์ มองผิวเผินอาจจะดูคล้ายๆน้องภูมิแต่ไม่ใช่ อันนี้ หมดยัง อ่า อันนี้บิชอป บิชอป ช่อนี้ดูซิ เพี้ยลง เสียดายมากเลย โอเค หลังจากตัดดอกทิ้งและตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่ม แบบว่าในแต่ละวันนี่ก็คือ เราต้องรดน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละสองรอบ เช้าและบ่าย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนน่ะ อากาศก็จะแห้ง แล้วก็ ความชุ่มชื้นในดินก็จะ น้อย เราก็เลยต้องจำเป็นต้องเพิ่มรอบน้ำเป็นวันละสองรอบเป็นอย่างน้อย แล้วก็เป็นการฉีดล้างใบเพื่อกำจัดพวกเพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆไปในตัวด้วย ปกติกุหลาบที่เรามีการย้ายกระถางหรือว่าเปลี่ยนจากถุงลงกระถางเนี่ย เราจะ เก็บชำไว้ในตรงที่มีแดดรำไรก็คือจะไม่ได้เอามาตรงที่กลางแจ้งแบบนี้ แต่ว่า <laughs> เนื่องจากพื้นที่เรามีน้อยอะเนาะ มันไม่มีที่วางจริงๆ เราก็เลยต้องเอามาลงตรงแปลงทันทีเลย ก็เลย ทำให้กุหลาบของเราเนี่ยเฉาแบบนี้ หลังจากเรา ตัดยอด ตัดแต่กิ่งแล้วก็ตัดดอกออกไปได้ไม่กี่วัน นี่ น้องบิชอปบานแล้ว นี่ต้นกุหลาบของเราก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว ความจริงถ้าเรา ก่อนปลูกเราตัดใจ ทิ้งดอกของเขา ตัดดอกทิ้ง กุหลาบของเราก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นี่ไม่เฉา แตกยอดอ่อนแล้ว นี่หลังจากเราตัดดอกได้แค่ไม่กี่วันนะ ก็ก็แตกยอดอ่อนมาใหม่ มีกิ่งกระโดงด้วย